สวัสดีมิตรรักนักเตะกันทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ eFootball สองพันยี่สิบห้า ครับ คลิปนี้เรามาสุ่มนักเตะแบบรัวๆกันนะครับผมจะได้ตัวไหนกันมั่งนะครับ สายฟรีอย่างเราครับผมขอเริ่มต้นด้วยการเก็บของขวัญนะครับ สามพัน แต้มนะฮะ โอเคครับ ได้สุ่มหนึ่งกล่องนะฮะ วันนี้ขอเป็น Vinicius แล้วกันนะฮะ จูเนียร์ จัดไป ขอสักตัว มา มา Vinicius Vinicius มาไหม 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 เสื้อสี โอ้โห ยังไม่มาครับ เฮ้ย ยังไม่มาครับ ได้ปับโลทอเร่ครับผม โอ้ อ่ะ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ มาครับผม หลังจากสะสมทองนะฮะ เดี๋ยวมาสุ่มมาเจลีกหน่อยแล้วกันนะครับ ที่สะสมมาแล้วครับ อ่ะ ขอสุ่มสักสองทีครับ ถ้าไม่ได้ก็คือขอหยุดครับ <laughs> มาไหม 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 โอ้ เกลือ ถึงโอกาสจะน้อยนิดนะฮะ ขอได้ลุ้นก็ยังดี อ่ะ อีกร้อยทองสุดท้ายครับ กับเจลีกฮะ มา มา ขอ ขอตัวหน้าป้ายนะ ขอตัวหน้าป้ายนะ มาเถอะ มาเถอะ ตอนนี้ก็กดแบบไม่มีสูตรนะครับเพื่อนๆฮะ ไม่รู้ว่าจะเกลือหรือจะได้นะครับ ก็อาศัยพึ่งดวงนะฮะ ก็อันนี้ booster มาใหม่ครับ สีส้มครับ อยากลองนะ อยากลองสักตัวหนึ่งฮะ ออกมาสักตัวจะเป็นไรนะ ไม่เป็นไรครับ ก็เก็บทองไปเรื่อยฮะ ถ้าไม่ได้หนึ่งร้อยนี้ ก็ขอตัวเปลี่ยนไปเป็นอ่าแพ็คเขียวแล้วกันฮะ มา มา โห แสงขาวมางี้ ใจคอไม่ดี มาไหม มาไหม เงียบสนิทอีกแล้วครับ เฮ้ย สองดาว เอ้ย พี่โคอ้าวไม่เป็นไรครับผม เรากลับมาหาการ์ดเขียวกลับมาฮะ ขอ Vinicius มา ยังไงไม่ได้เจลีก็ขอ Vinicius มา ขอสักตัวหนึ่ง สองร้อยทองสุดท้ายครับเพื่อนๆ มาช่วยผมลุ้นหน่อยฮะ Vinicius ไป Vinicius มา โอ้ยมีพลุด้วยเพื่อน มีพลุ มีแสง มีลุ้น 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 ใครครับใคร โอ้ ยังไม่มาครับ ยังไม่มา ยังไม่มา ได้กองหน้ามาครับผม โอ้ เหลือร้อยทองสุดท้ายครับเพื่อนๆยังไงก็ขอ Vinicius Junior สักครั้งหนึ่ง มาสุดท้ายแล้วครับเพื่อนๆพี่โคครับขอหน่อยครับขอขอ โอกาสสุดท้ายแล้วครับ สายฟรีมามา Vinicius Vinicius เอ๊มันขาวๆแปลกๆนะเพื่อนๆเฮ้ย เฮ้ยเสื้อขาว เบอร์เจ็ด โอ้ my god มาแล้ว Vinicius Junior yes yes เฮ้ยถือว่า กว่าจะได้มานี่เลือดตาแทบกระเด็นเลยนะครับทุกคน เอาละครับได้มาลองใช้แล้วครับ Vinicius ครับ โอ้โห มาแล้วครับ อายุยี่สิบสี่ปีนะฮะน้ำหนักเจ็ดสิบสามสูงสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกครับร่างนี้ อ่ะก็ฟอร์ม A นะครับ ได้ไปลองแล้วนะฮะเป็น Prolific Winger นะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูค่าพลังไส้ในนะฮะ โอ้โห จ่ายบอลดีครองบอลดีครับ จบสกอร์แปดสิบสี่ครับอันนี้ เอาลงทีมก็น่าจะหนึ่งร้อยสองใช่ไหมครับประมาณนั้น สปีดต้นอยู่ที่เก้าสิบห้านะครับผมแล้วก็สปีดปลายเก้าสิบสามครับอ่ะอย่างน้อยก็ได้มาหนึ่งร่างนะครับผมขอบคุณพี่โคด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปลองเล่นกันดีกว่านะครับผมยังไงก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับที่เข้ามาดูคลิปนะครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับมิตรรักนักเตะทุกท่านสวัสดีครับ